ตัว ผมเตรียมโปรแกรมให้พิเศษ
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ความสามารถนะฮะ
พอๆกัน
ลำนี้เป็นเครื่องบินหายากนะครับ MiG 17 นะครับ
ตัวนี้ แท็กซี่เวลา low pass เราสามารถที่จะ
สวย มากนะครับลำนี้น่าจะเป็นของพี่ทศ
เปิด taxi light ออกมาได้นะฮะ
เจ้าของสนามนะครับ
ผมขออนุญาตขยาย
วันนี้
23.5
ความ
ก็เป็นวันเลิกงามยามดีนะครับเป็นวันเปิด
กิโลก็คือ 74
ครับผมขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนะครับเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินสเกล
สนามผู้คนมาร่วมงาน เยอะแยะเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จของพี่ทศนะครับ
gas turbine ที่เป็น turbine เนี่ย อัตราส่วน ตัวพร้อมบินเนี่ย อยู่ที่ 13 กิโลแต่ว่าตัวกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 30
ใช่ฮะใช่เพราะว่า หลายอย่าง
ไปแล้วครับผม
เห็นไหม
โอ้โหสวยงามนะครับ
ที่ นะฮะ
พี่อ๋องเป็น caller นะครับผม
สี เขียวเด่นชัด
เป็นไฟสี่นะครับ
โอเค
โอ้โห
มีไฟตัว
อันนี้เท่ากับศอกผมพอดีนะครับผม อาจารย์ครับชี้
ผมเตรียมโปรแกรมให้พิเศษ
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
low flight ลดลงมานิดนึง ก็อย่างที่บอกนะฮะเรา คุณทศเองเนี่ยบินลำนี้ไม่กี่ flight เองนะฮะกำลังทำความคุ้นชิน
เนี่ยครับ
ที่ stick
ที่ผมสังเกตอยู่นะครับพี่ทศจะมาอยู่ที่ประมาณ 40% stick นะครับผม
หนึ่งแต่เรากลัว overshoot ที่รันเวย์เราก็เปิด speed brake เราดูนะเดี๋ยวนักบินจะเปิด speed brake ที่ท้าย
สวยงามครับ
ปึ๊บเห็นไหม speed ท้ายแล้ว
speed brake ที่ท้ายครับ
เช็คอย่าง
อย่างแรงใช่ไหมครับเบรกไม่ได้ครับเบรกหนักไม่ได้นะครับผม
ครับ
เบรกหนักไม่ได้ครับ
ไอ้ปุ๊กใหญ่
นี่นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็น
ไม่หรอก
โอ้ยน่าสะดุดเต่าว่ะ น่าสะดุดเต่าน่าจะเฟี้ยวน่าดู